กด ready บอส
ไอ้บอสมึงกด ready ด
บอสมึง ready up ก่อนบอสี บอสมึงกด ready
ไอ้โง่บอสมึงกด ready สิวะ
ไอ้โง่เอ้ยมึงเออปะเนี่ย
โอเค
ไป
มา
ไป
ไปเร็ว
คือรถกันเลยเดี๋ยวเราจะไปล่าท้าผี
มา
เอ้ยมีขายชาวก๊วยชายกลางลาวเปล่าบอส
เฮ้ยเกมพังก็วะ
มาแล้วมาแล้วลุยกันเลยเพื่อน
มาแล้วไอ้ไก่มาแล้วไอ้เหี้ยไอ้ไก่เนี่ยผีดูมันลอยได้
เฮ้ยจริงเหรอ
โอเคเฮ้ยเฮ้ยนี่มาดูมาดูมาดู
เฮ้ยผมขอ ผมขอเอาเอาไฟฉายก่อนอะเจอกัน
เอ้ยยังเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวโอ้กูเลยอะไรก็ได้เอาไม่
ไอ้ไฟแช็กมึงอยู่ตรงนี้
เอาก็ถ่ายรูป
เอาไปเช็คเหรอมึงเอาไปเช็คมาเร็ว
เฮ้ยกูหยิบอะไรไม่ได้มันหยิบไงวะ
เอ้ยพี่โคตรเอ๋อเออเกิน
หยิบไง
เอ้ยคือเอ้ยตัวพี่แม่งแบบว่าเอาหัวไปไปไปชนกับขอบโต๊ะอะ
มันเดินยังไงอ่ะมันหยิบยังไงอ่ะ กูไม่มีอะไรเลยอ่ะ
กูพร้อมแล้ว
ไปผมพร้อมแล้วพี่
ไอ้เหี้ยเกม Norwegian นะ
มึงลอง พูดให้กูฟังสักคำดิ
Discover the type of ghost dealing with
รอเรือกรัน
อันดับแรกคือเราต้องสืบให้ได้ก่อนว่ามันเป็นผีประเภทอะไร
เอ้ยมึงหยุดเปิดวิทยุดิไอ้กรวก
ไอ้บอส
จะลง
มึงทำเสียงรบกวนเบาๆดิ
ไหมเนี่ย หลักฐานนะครับผมด้วยเครื่องโหลด อี เอ็ม เอฟ หาหลักฐาน
อืม
การทางวิญญาณ
มี
นะ
เรา
ข้อมูล
ครับผม
ต้องทำความเข้าใจก่อนอะไรคือเครื่องตรวจ อี เอ็ม เอฟ อ่ะ
เอ่อไม่รู้ อันอันดับแล้ว
เออ
ใช่ใช่
เครื่องอ่าน อี เอ็ม เอฟ กูอะ
มันคือเครื่องวิทยุของไอ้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 กรวกบอสมันเปิดตะกี้เนี่ยพี่ชายไอ้กรวกเองเปิดเปิดวิทยุดินี่ไงนี่ไงพี่
เหรอ งั้นก็เรา เออนี่ไงเครื่องอ่าน อี เอ็ม เอฟ ไอ้บอสไปกูถือสมุดไปทำไมอะไรไม่รู้ไป
<laughs> พี่ซื้อ
สมุดมีประโยชน์แล้ว
สมุดมันสามารถให้ให้ผีอะพี่ต้องเรียกชื่อผีเนี่ยไอไอเนี้ยข้อความสำคัญเลยอันเนี้ย I have done more พี่อ่านดิ
ไหนวะ
นี่ไงข้างล่างเนี่ยมันจะบอกชื่อผีอะ
Submission only complete when you leave อ๋อ
เอา
I done some more investigation
เฮ้ย เขาบอกว่าที่กูถือคือ อี เอ็ม เอฟ
อ๋อ นี่ไง ผีชื่อแซนดรามาติน
เราต้องเรียกชื่อมันมัน เป็นอีนาง
You should be able to use name แล้วแล้วเราแล้วเรา
ตัวเมีย เอ่อไม่มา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 คือเราต้องเอ่อคือเวลาเราจะพูดคุยกับผีเนี่ยเราต้องอธิอธิษฐานเป็นตัวผีเฮ้ยพี่เอาหัวมาชนผมทำไมอ๋อ
ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย เอ่ออะไรนะอธิษฐานตัวบีเหรอเหรอเหรอ
ใช่อธิษฐานตัวบีใช่ใช่พี่ลองพูดต้องต้องพูดว่าเอ่อแซนดรามาตินแซนดรามาติน
แซนดรามาติน
I call you
นี่นี่ไอซันดรามาติน I call you ไอ้กูว่ากูว่ากูว่าเราไปเลยดีกว่าว่ะ
ไปพี่เดี๋ยวเราเรา
แซนดรามาติน
เราเราไปเลย
I call you
อ๋อพี่ครับพี่จะ roleplay เป็นเอ่อหลวงพ่อนะครับตอนนี้พี่ถือสมุดอะพี่จะพูดยังไงก่อนที่พวกเราจะเข้าไปค้รับ
มาฆ่า โอ กูคือ บาทหลวงเควิน
เควินเหรอเออ
เควินนี่ชื่อมึงเหรอ
เควินนี่ชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วผีมันชื่ออะไร
บาทหลวง
กูคือบาทหลวง
ซันดรามาติน
อะอะไรนะเออชื่ออะไรนะ
เอ่อผีที่เราจะมาปราบวันนี้คือซันดรามาตินครับเอ่อ
ซันดรามาตินกู
หลวงพ่อ
เออหลวงพ่อ
หลวงพ่อเควิน
ผม
โอเคป่ะ
<laughs>
ลูกมือหลวงพ่อเอง
หลวงพ่อเควิน
หลวงพ่อเควินเออหลวงพ่อเควินจะเจิมให้กับพวกเรายังไงครับวันนี้
เอ่อก็เดี๋ยวกูยืนหลังสุดแล้วกัน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังสุดก็บ้าแล้ว
มันมากไอ้ของไอ้สองตัวที่มันมีไฟฉายเดินไป
ไปเร็ว
ผมไม่มีไฟฉายผมก็อยู่หลังเลยไงเดี๋ยวผมดูหลังให้
เฮ้ยไอ้ไก่ไอ้ไก่
ผมก็ไม่มีไฟฉายเหมือนกันครับพี่
ดูเลย
ไก่ไก่
ผมมีไฟแช็ก
มึงอธิบายหมู่บ้านร้างที่นี่ก่อนดีวะ
ไอ้ไก่ไฟฉายคามือเองเลยน่ะ
ไปดิ
ไอ้ไก่
มันมืดมาก
อะไร
มึงอธิบายหมู่บ้านร้างแห่งนี้หน่อยกูอยากรู้จัก
เออ background background อ่ะ
บ้านแห่งนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าณเมื่อสมัยก่อนนะครับมีชาวเขมรเนี่ยมาตายที่บ้านหลังนี้มันได้เขมรเขมรจริงจอจนทำให้พ่อผัวของมันตายเลยทำให้ทั้งผัวทั้งเมียผูกคอตายอยู่ที่บ้านหลังนี้และเมียมันชื่อว่าซันดรามาร์ติน
เออ เซนตรามาตินโอ
ข้อมูลถูก้ต้องครับเขาติดต่อมาทาง
โอเคตกลงมันผีชาวเขมรนะ
หลวงพ่อ
ผีชาวเขมรครับพี่ชาย
โอเค
เอ้ยหลวงพ่อ
ว่าแต่พวกมึงชื่ออะไรกันเนี่ยพวกมึงชื่ออะไรกันเนี่ย
ผมผมเออผมผมคนแรกเลยจากเอ่อซ้ายมือของหลวงพ่อผมเอ่อเอริกครับหลวงพ่อ
โอเคสานุสิทธิ์เอริกนะแล้วมึงอะไอ้
อ่าผมเอริกครับผมขวามือหลวงพ่อบาวริกเป็น
สาธุสิ
มาวลิก
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอุณหภูมิเคมีศาสตร์ครับบาวริกครับ
อืมและอีกและอีกตัว
เปรี้ยวครับเป็นแค่คนขอติดรถมา
มึงเอริกแล้วก็
<laughs>
บาวริกครับผม
มาวลิกแล้วอีเปรี้ยว
อยากชื่อเปรี้ยวจังเลยครับ
นำหลวงพ่อเควินไปปราบซันด้ามาตินหน่อยป่ะ let's go
งั้นเชิญหลวงพ่อเปิดประตูเลยครับ
ไปเดินไป
เชิญเลยครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อมือไม่ว่างนะหลวงพ่อต้องถือสมุด
<laughs>
แล้วก็ต้องเตรียมสวดมนต์
ขายน่ะ ไอ้ชื่ออะไรนะ
มึงคิดยังไงว่าเมาริก
อ่ากูว่าอ่ามึงอ่ะไอ้เปรี้ยวไป
เอ่อ ไอ้เปรี้ยวไปไปไปกูเปรี้ยว
<laughs> ไอ้เปรี้ยวมึงไปก่อนเลยอืม
มึงชิบหายไอ้สัตว์
<laughs>
ประตูล็อกน่ะ
ไอ้เหี้ยประตูล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ไอ้
ประตูมันล็อก
หลวงพ่อตอน
เฮ้ย
นะครับทุกคน
เขาดิวเคสกันหลวงพ่อขอเบอร์ขอกุญแจเขาไปยังครับเนี่ย
เดี๋ยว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 กูเห็นในรถมีกุญแจน่ะ
บอส
อาฉันหยิบมาแล้วนะแต่ว่ามันใช้ยังไง
ไหนกุญแจ่ โอ โอเคกุญแจโอเคเอาเลย
ไอ้เปรี้ยวไปแล้วไอ้เปรี้ยวไปเปิดกุญแจ
ไอ้ไอ้เปรี้ยวเอาหลวงพ่อเออเออ
โอเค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 ไปไปเปรี้ยว
มันเอ่อคลำหากุญแจในตัวไม่เจอเลย
ไปเลยเปรี้ยว เปรี้ยว โอเค
มึงสกอร์เมาส์สี่เบื่อ
มึงโง่ปะเนี่ยมึงเป็นอีเปรี้ยวจริงหรือเปล่าเนี่ย
ทำอะไร
มึงทำอะไร
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เออ
เปิดแล้วเหรอ
ไป
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เดินมาเลยกูมืดมืดมาก
เอ้ยกูไปด้วยกูกูอยู่ด้วย
มองแล้วไม่เห็นเลย
โอ้โหข้างในเสียงอะไรอะไรเสียงลมแรงมากเลยพี่
เดิน
วิญญาณมัน
ทำไม่ดีแล้ว
มันแรงมากเลย
ขอแนะนำนะ
เปรี้ยวไม่มีไฟฉาย
เรา อะ
ผมผมผมขอแนะนำจากเคสที่ผมเคยไปช่วยงานเฮ้ยไอ้เปรี้ยวหยุด
อ่ะพี่จะได้ไฟฉายจังเลยอ่ะ
ฮะ
จากเคสที่ผมเคยไปช่วยงานเราควรสำรวจข้างล่างให้ละเอียดก่อนว่าอุณหภูมิเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแผลแปร
อืม โอ้ โอเค เออ
เออ
เพราะทุกทีที่มีผีเข้ามาอุณหภูมิเนี่ยจะเปลี่ยนไปครับ
ใครเออโอเค
อืม
ขอแนะนำ
อืมดังนั้นอ่าดังนั้นคนวัดอุณหภูมิควรที่ต้องเดินเพื่อไปดูอุณหภูมิข้าง
อืม
แต่
ล่างถูกไหม
ถูกต้องครับหลวงพ่อ
ผมไม่มีไฟนะสิหลวงพ่อ
โอ้ งั้นเดินคู่กันไปกับไอ้คนถือไฟ
ผมควรจะเป็นคนที่สองไงหลวงพ่อเข้าใจที่ผม
อ๋อโอเคงั้นไอ้คนถือไฟเดินนำไปเราให้คนวัดอุณหภูมิบอกว่าเดินมาบอกทาง
แต่หลวงพ่อครับเราถือไฟกันทุกคนนะครับหลวงพ่อเราถือไฟไฟกันตรงที่ตรงบ่านะครับ
เดี๋ยวผม เฮ้ยอีเปรี้ยวไปไหนอะอีเปรี้ยวอะ
อ่ะเอ้ย
เฮ้ยอีเปรี้ยวหาย
อยู่นี่เอง
อ๋อโอเค้
โอ
ยีดำอะไรวะ กูว่าเข้าไปเลยดีกว่ากูว่าหลวงพ่อนำเลยดีกว่ากูรำคาญพวกมึงแล้วไป
ไป เออ <laughs> ไป
ตัดให้หลวงพ่อ
นะโมตัสสะ
เดี๋ยวเปรี้ยวดูหลังให้เอง
ภะคะวะโต
เฮ้ย
มันมืดมากว่ะไฟฉายมีไหม
ลมเข้าหูเฉยๆอย่าตกใจแค่ลมเข้าหู
วะ
<laughs> พี่เห็นไฟแช็กหรือเปล่าล่ะ
นี่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์
หลวงพ่อผมยังจำประสบการณ์สิบปีที่แล้วที่หลวงพ่อไปปราบในโบสถ์ยังได้อยู่เลยนะ
<laughs> โอ้ใช่ครับ
โอเค ไอ้มันมืดมาก ขอขอไฟหน่อย
เออ
เฮ้ย
ขอไฟหน่อย
ได้ได้เลยครับหลวงพ่อขอไฟ
มีไฟ ใครมาชักไว้อะ
ขอไฟเจิมลงมา
มึงจะใช้ไฟแช็กทำเหี้ยอะไรวะใช้ไฟฉายดิ
กูมองแล้วไม่เห็นเลย
<laughs> มาแล้วไฟฉายมาแล้ว
เอ อ
เออ
เออ
ไอ้ควายโอเคเออ
ไป นำไปเลย
อย่าขึ้นชั้นสองครับสำรวจชั้นหนึ่งก่อนจากนักเคมีศาสตร์
เดินนำไปเลยชั้นหนึ่งก่อน ชั้นหนึ่งก่อนชั้นหนึ่งก่อนไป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 
ไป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 
เดินนำไป เดินนำไปดิ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ฉายต้องเดินนำแซนดรา
หลวงพ่อที่เราคุยกันตะกี้มันไม่ใช่อย่างนี้ อืม
แซนดรามาตินแซนดรามาติน
เราควรจะซื้อไฟฉายกันมาคนละอันนะเนี่ย
เออ มีไฟฉายอีกวะวะ มืดมาก
อย่าปิดประตูสิวะไอเอ๋อ
อันเดียวอ่ะ
มึงจะให้คนอื่น
ปิดประตูเหี้ยอะไรวิ่งมันจะวิ่งได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่
มึงปิดอย่างนี้ได้ทำ
เออพี่
อะไรเราไอเอ๋อ
เดี๋ยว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 
เปิดไม่ได้อะ
เดี๋ยวเรา เราไม่ได้มาเพื่อเราจะมาออกพี่เราเออหลวงพ่อครับเราไม่ได้มาเพื่อจะออกครับ
เปิดประตูไม่ได้ขอย้ำ
เอาแล้วปิดแล้วเปิดไม่ได้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ยเลย เฮ้ยข้างหลังมึงใครวะ
เอ้ย อีเปรี้ยวอีเปรี้ยว
เฮ้ยเงาเงาเงา
ไอ้เงาอะไรสีเขียวอ่ะ
เงา มันคือเงาน่ะ
เฮ้ย
เราเราควรไปสำรวจห้องซ้ายก่อนไอ้เหี้ย
แซนดรามาติน I call you
แซนดรามาติน
อุปาก
สำรวจด้านซ้ายก่อนแล้ว
สำรวจก่อนสิวะ
Where are you Sandra Martin
เอาไปสิไปไหนอ่ะ
ไม่ฉายไปดิ
ไฟฉายทำไมมันยืนบื้ออยู่วะส่องห้องหน่อยส่องห้องหน่อย
เออ เออสำรวจแล้วเผื่อมีหลักฐานมีอุณหภูมิอะไรเปลี่ยนแปลงแจ้งด้วย
มีสิบนาฬิกาสองนาฬิกาสิ
ขอบอกว่าจากประสบการณ์อันนี้คือห้องโถงแต่ไม่ใช่ master เป็นห้องโถงในการนั่งพักผ่อนเพื่ออ่าน
เบสเจอกัน
โอ
สังเกตได้ว่าจะมีเตาไฟอยู่ขวา
้
แม่งเงยไฟเช็คไม่ได้ช่วยอะไร
มือ เพราะฉะนั้นแล้ว
เฮ้ย
เลย
เราจะสามารถหาข้อมูลภาพและอุปกรณ์เอกสารได้จากที่นี่ครับ
โอ้ มาริกนายดูมีประโยชน์มากเลยนะ
โอ้งั้นเราหาดูข้อมูลดิ
นี่นี่ครับตรงนี้มีชั้นส่องไฟมาที่ผมครับ
ตามโต๊ะตามเตียงตามชั้นหนังสือ
อืม
เพราะว่าเราจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนั่นนะครับดูเลย
หลวงพ่อได้หลวงพ่อรู้สึกถึงแรงอาฆาตจากสิ่งของบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อืมตอนนี้หลวงพ่อเฮ้ยมีกุญแจอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
เก็บได้ไหม
โอ้ย
เยี่ยมไปเลย
ให้เครดิตกับผมด้วยผมขอโบนัสด้วยนะครับ
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยจุดไฟได้ด้วย
ขอโบนัสด้วยนะหลวงพ่อ
เออใครหยิบกุญแจไปอ่ะใครหยิบกุญแจไปอ่ะ
โอ้เยี่ยมไปเลยไม่ใช่ผมอะ
ใครหยิบกุญแจไปอ่ะ
ใครอะ
เอ๊ะมันปิด inventory ยังไงวะ
ขอโบนัสด้วยนะครับ
โอ้โห
ว่าเปิดไฟหน่อยโอ้โห
โอ้
ก็ยังชั่ว
มีไฟหน่อยเอ
โอ้
อ
ดี
โอเค
สวยสวย
ดี
คอยคลายความน่ากลัวหน่อยนะ
ดี
อ่า
ดีมาก เฮ้ยไอ้ไฟฉายสีม่วงใคร
ไอ้ไว้ไว้ตรวจรอยลายนิ้วมือที่เกิด
ไฟฉายอุลตราไวโอเลตเหรอ
ที่เกิดเหตุฆาตกรรมครับหลวงพ่อ้
โอ อ๋อดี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 
เออวิทยุฉันเอาไว้ทำอะไร
เดี๋ยวได้ใช้แน่ไอสัตว์เฮ้ยว่าแต่เรียกสิ่งของมาเรียกมายังไงวะ พอดีหลวงพ่อทำสมุดหายมันจะเป็นไรปะวะ
เดี๋ยวอ่ะหลวงพ่อ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยว
พอดีพอดีสมุดหลวงพ่อมันหายไปไหนไม่รู้อะ
หมุนกอเมาส์ดูหลวงพ่อลองควานหาในกระเป๋าดูครับ
ลองควานหาในกระเป๋าดูครับ
โอเคโอเค สมุดหลวงพ่อไม่รู้อยู่ไหนอะ
<laughs> โซ่หลวงพ่อโคตรเอ๋อเลยว่ะดูหลวงพ่อดิ
ไม่เป็นไรหลวงพ่อหลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อน่าจะจำเรา
สมุดหาย
เออเดี๋ยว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 หลวงพ่อไม่ใช่ทางนั้นเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว ช่างเคมี
มีกุญแจอีก
มาทางนี้ดีกว่าครับผม
อ่าดูดิ
มีกุญแจอีกอะ
อุ้ยเปิดไฟด้วยด้วยเหรอเนี่ย เยี่ยมเลย
ให้เป็นกุญแจเยอะจังวะ โอเคเก็บมาละ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไปว่าเราไปก่อนนะหลวง
คิดว่าทางนี้เลยครับจะเป็นทางที่
หลวงพ่อจำบทสวดไว้ในใจได้ละไม่มีปัญหาหรอกไป
ได้
เดี๋ยวหลวง
ใน
แล้ว
พ่อ
ใครใครมีไฟฉายสีฟ้าบ้างครับ
เออผมครับผมเออเอริกครับ
ไม่มีเลยเอาไปฉายมีแค่ไอ้เสื้อ
มึงใช้ไฟฉายสองอันเลยเหรอ
ใช่แล้วครับ
ฮะ
เห็นแก่ตัว
มันหยิบใช้คนเดียวเลยอ่ะ
ทำไมมึงเหี้ยขนาดนี้วะมึงเอาไปแข่งทุกวันหนึ่งดิ
<laughs> เออนี่ครับนี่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 
ร้อย น้ำจากคุณเลย
เออเหี้ย
เอาอะไรเอาอะไร
นำไปเลยนำไปเลยคนที่มีไฟฉายสีม่วง
หยิบไงวะ
<laughs> เดี๋ยวพ่อก็เอามือเอามือหยิบสิครับ
เออก็แค่นั้น
เขาบอกว่า
เออ
เออกูไม่เอาแล้วใบบงใบเบิ้ลไอ้เหี้ยเฮ้ย
ทางเคมีแล้วไฟฉายสีม่วงเนี่ย จะทำปฏิกิริยากับ
อ๋อกูเห็นกูเห็นกูเห็น
ลายนิ้วมือเอ้ยฟังช่างเคมีหน่อยสิ
กูเห็น
ฮะ
กูเห็นลูกไฟ
ไฟ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยว
ไฟฉายฟั
มันเป็น ภาพ
ง
มันไม่ใช่ลูกไฟมันเป็นภาพสะท้อนจากใน
ไฟฉายสีม่วง
เอที
จะทำปฏิกิริยากับลายนิ้วมืออุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรอยเลือดหรือต่างๆนานา
วีนะ โอเคโอเค อ๋อ
รอยรอยเลือด
รถวิ่งเขาจะใช้ในเคยดูหนังเรื่องฟาสไหมครับเขาจะเขียนบอร์ดเพื่อแบบ
ไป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  ไปไปกูว่ามึงหุบปากปาก
บอก
มึง
ไปไป
เออเพราะ
มึงหุบปากเอริก
ไปไป
ฉะนั้นแล้วไฟฉาย
มึงหุบปาก
ไปเจอ
สีฟ้านี่แหละที่จะทำให้เรา
หน้าของมึงบัดเดี๋ยวนี้
สืบหาพวก
มึง ขับรถ
อ่าร่องรอยว่าผมด้วยครับผม
นี่ไงไหนคนไหนคือแซนด้ามาติน
โห เอ่อ
ฮะเควิน
ผัวของแซนดรามาตินนี่อยู่ด้านขวามือของเอ่ออีนางมาเอ่อแซนดรามาตินที่อยู่ตรงกลางครับ
เอ่อเควิน
ผู้หญิงนางนี้ครับได้ตายมาที่นี่มาประมาณเวลายี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ด้วยอ่ะ
บ้านเมืองที่นี่เขาเลยเรียก
แล้วทำไมบ้านมันยังใหม่อยู่เลยวะ
พวกเรามาปราบมันเก่ามากเลยเห็นยังไงเป็นใหม่ครับ
เหรอวะ
หลวงพ่อ
กูไม่เห็นมันจะมีหยากไย่หรือมีฝุ่นหรือมีอะไร
เอาพอดี
และไอ้เปียโนนี่มันมีอยู่แสดงว่าอีซานด้ามาตินมันชอบเล่นเปียโนเป็นชีวิตจิตใจใช่ไหม
พอดีผมมาทำความสะอาด ใช่แล้วครับหลวงพ่อ
อืม
คนสมัยก่อนเขานิยมชมชอบเรื่องเสียงดนตรีนะครับหลวงพ่อ
อืม
ขอบอกว่าบ้านนี้อยู่เกินห้าคนผมสังเกตได้จากจานข้าวที่วางเรียงรายตรงนี้
โอ้ ฉลาดเนอะ
อุปกรณ์ต่างๆนานา
อืมโอ้
ฉลาดชายคนเล็กกูก็ดูออก
ห้าคนเหรอเออ
เขมรอย่างที่ไก่บอกอาจจะเป็นไปได้แต่ว่า
ว่าเรา
อืม
ก็ไม่ปักใจเชื่อครับเพราะว่าไม่มีช้อนอยู่ด้วย
โอเคแล้วเอ่อในห้องใต้ดินล่ะเราควรจะไปสำรวจไหมเนี่ย
ก็ก็ก็
หาลูก
ควรเลยล่ะหรือเราจะไปโรงรถก่อนดีครับ
ดีนะครับหลวงพ่อ
งั้น งั้นเดี๋ยวหลวงพ่อนำเลยนะไม่กลัว
ผม
โอ
หลวงพ่อ
เห็นแสง
เคครับหลวงพ่อลุย
ไม่กลัวอยู่แล้ว
สีเขียวที่โรงรถเรายังไม่ได้เข้าไปเลยนะครับ
มา ตามหลวงพ่อมาติดๆนะ
ได้ยินเลยหลวงพ่อจับเอวอยู่
หลวงพ่อผมเออผม
มีไฟมีไฟ
ผมจับมือ
ขอไฟฉายสีขาวได้ไหมครับ
หลวงพ่อเปิดไฟแล้วหลวงพ่อเปิดไฟแล้ว
หุบปากไอ้เปรี้ยวดูลาดราวไว้
ไอ้เปรี้ยวมึงหุบปากนะมึงดูอย่างเดียว
อ๋อตรงนี้เป็นห้องช่างใต้ดินครับ
เฮ้ยใครปิดไฟอ่ะ
เฮ้ยอีเปรี้ยวอีเปรี้ยวอีกแล้วครับหลวงพ่อ
เปรี้ยวเองอ่ะ เปรี้ยวอยากโดนด่านะครับ
จากการสังเกตแล้วตรงนี้เป็นห้องเก็บของและอุปกรณ์ชั้น
เฮ้ย
เอ้า
ใต้ดินครับ
เดี๋ยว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 อะไรอ่ะ
แล้วมึงเข้าไปอยู่ในนั้นทำไมอ่ะ
อ๋อ
ไป
ผมเออผมอยากดูที่ทางหนีทีไล่ครับหลวงพ่อ
อ๋อเหรอ
ท่าน
ผีมันยังไม่ออกมาเลยเนี่ย แต่ดามาเตน
เราอาจจะต้องเรียกชื่อเธอหรือเปล่า
แซนดรามาติน
อืมหลวง
จงออกมาเจ้าวิญญาณร้ายเฮ้ย
เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ
เสียงเอ่อไม้หรือเปล่าอ่ะ
เออเสียงเหมือนใครเหยียบไม้ดังออสแอดอะ
หลวงพ่อเออ หลวงพ่อครับคือใครที่มีวิทยุเนี่ยมันต้องมันต้องใช้วิทยุติดต่อกับสื่อสารกับเอ่อแซนดราแล้วมันจะตอบกลับมาครับหลวงพ่อ
แซนด้านาหยี
ใช่เหรอ
วิทยุต้องมีวิทยุปรับเป็นวิทยุสิ
ฮัลโหล
มึงเลิกถือไฟเช็คได้แล้วไอ้เปรี้ยว
เอ้า
เออไอ้เปรี้ยว
แซนด้า
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่มีอะไรเลยอะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เออมึงแทนที่มึงจะ
ครับ
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
hello มึงต้องบอกว่า where are you มึงพูดภาษาอังกฤษเป็นไหมอี
เขาเป็นผี
อย่างที่เรา
เปรี้ยว
ฝรั่งมึงคุยภาษาไทยเขาจะรู้ไหม
ต้องการ
<laughs> มึงมึง
ได้
มึงโง่ปะเนี่ยมันเป็นผีฝรั่ง
ผีเขมร
เอาไปเลย
เอาแล้วมึงโยนอะไรทิ้งทำไมอะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
<laughs> มึงโยนทิ้งทำไมอ่ะ
เอาด้วย เปรี้ยวขอละทิ้งหน้าที่นี้
<laughs> มึงนี่ไร้ประโยชน์สัสๆถือดิ
เอาเลย แล้วเปรี้ยวมึงจะมีประโยชน์อะไรเนี่ย
กูจะหัก
เออ
ดีลนี้เสร็จสิ้นกูจะหักเงินเดือนมึง
ไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่อะไรวะ
ไฟสีม่วง
อุ้ย
ก็ไฟกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปไหนกันแล้วอ่ะ
เอาใครถือวิทยุก็เรียกซันด้ามาตินตลอดเลยเร็วๆ
เรายังไม่รู้เลยว่ามันเป็นผีอะไรใช่ไหม งั้นเอ่อหลวงพ่อว่าเราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่า
ตามที่หลวงพ่อว่าครับ
ด้านล่างมันไม่น่าจะมีอะไรละ
เสียงไม้อ่อนแอเชียว
โอ้
โอ้ แม่งมีหลายห้องเหลือเกินนะ อืม
อ๋อตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนเป๊ะครับ
พอ พอมาชั้นสองหลวงพ่อเริ่ม ท่าไม่ดีแล้วล่ะ
เฮ้ยพี่เออหลวงพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรไม่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยววัดเฮ้ยเอาแล้ว
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ครับ
หลวงพ่อครับช่วยผมด้วยครับ
เฮ้ย
หลวงพ่อหลวงพ่อหน่อยทำไม
ไปทำอะไรมา
ไม่คือเจอผีแล้วไม่มีใครเตือนเลยเหรอมึงวาดวงวาดวัดมาดวัดอะไรอย่างงี้เปล่า
ไม่รู้ครับ ผมได้ยินเสียง
คือไอเออคือหลวงพ่อหลวงพ่อครับเออเอริกจะบอกว่าขออนุญาตพูดนิดนึงครับคือไอคนไอไอคนที่มันถืออ่ะมันจะออกไปอีกแล้วหลวงพ่อดูดิมันจะออกไปอีกแล้ว
แปลกๆครับผมก็ลงมองนี้แต่มันก็ลงมาอยู่ดี
<laughs> เอ้ยไอไอเอริก
คือไม่คือแล้วเมื่อกี้จับจับสัญญาณอะไรได้หรือเปล่า
เอ้ยมึงปิดประตูนี้ก่อน
แล้วนี่ไงหลวงพ่อทำหนังสือตกอยู่ข้างหน้า
ผีไล่ไปแล้ว
<laughs>
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เออก็ไม่เป็นไรก็เข้าไปในห้องขวาก่อนไง
มึงก็เข้าไปดิไอ้ไก่
มึงมึงก็เข้าไปดิไอ้เมาดิ
แค่บุกรุก
มึงถือมึงถือวิญญาณตัวจับวิญญาณมึงเอ๋ออะไรเนี่ย
เหลืออะไรเนี่ยไอ้บ้าเข้าไป
เข้าไปดิไม่เป็นไรหรอก
เปรี้ยวไม่มี
เร็วๆสิ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องการแสงไอ้เหี้ยต้องการพูดเปิด
เร็วดิ
ฮาโรแซนด้าเปรี้ยวมาแล้ว
แซนดรา เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ไม่ติด ถ่ายรูปอ่ะ
ชื่ออะไรนะ เปล่า
ไม่ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไฟฉายกูจะดับ ไฟฉายกูจะดับ
เฮ้ยไฟไหนจะได้มากัน
ไฟฉายกูจะดับ
มันจะมาแล้วเหรอเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้นาย
ไปแล้ว
มันมาแล้ว
ไปแล้ว
มันมาแล้วไอ้ไอ้
ไอ้ผีผีบ้านวะ
มึงเอาไฟกันเล่นทำไมวะ
มีอะไรมีอะไรแน่วะยังอ่ะ ฮะ
ไม่รู้กูไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
เกิดอะไรขึ้น
ดับไปดิดับไปดิ
ใครถือกล้องคอยถ่ายวิญญาณร้ายด้วยเร็ว
ดับไปดิ
กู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 มีกล้องกูมีกล้อง
นี่เออ
ไอ้เหี้ย
บอสโอ้ยยังไง
รูป ร้อย
ว้าวเป็นตัวเลย
โอ้ยเซนดรามาตินเซนดรามาติน
ถ่ายไม่ทัน
Don't kill us
เซนด้าเซนด้ามาติน
เอาหนังสือไปวางเผื่อมันจะสื่อสารกับเราครับหลวงพ่อ
เซนด้ามาติน
เอาเอาพระ
วางไม่ได้วางไม่ได้
ไปวางหาที่วางสิครับ
<laughs> ที่วาง
ไอ้
เราหาที่วางเร็ว
มาติน ฮาโร ไม่มีเสียงตอบรับเลย
ขอไฟหน่อย
ครับ
หลวงพ่อ
นำหน่อยครับนำหน่อย
ไหน
นำเลยนำเลยนำเลย
น้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำหน่อย
มึงถือสัญญาณไอ้กรวงมึงก็เดินไปสิ
น้ำเลยน้ำเลยน้ำเลย
ขวามือขวามือขวามือ
เดี๋ยว หนังสือทำไมผมวางไม่ได้ลองลองวางตรงนี้ดูได้ไหม
ว่าเป็นตัว จี ได้ไหม
เฮ้ยดูนี่ผมวางไปแล้วผมวาง
ไฟดับ
เฮ้ยมาอีกแล้วหลวงพ่อมันกระพริบอีกแล้ว
ไปแล้ว
ไหนอะ
เดี๋ยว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 
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ย
ใครใคร
ไอ้อยู่กู
หายไปของใครหายไปของ
ไอ้ ไอ้อยู่
มาริกกูอยู่กับมึงอยู่กับกูเอริก
ไปไหนอะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันจะฆ่าผมแล้วมันจะฆ่าผมแล้ว
กูแตกเกิน
โอ้ยเอริกเออเมาริกตายแล้วครับหลวงพ่อหลวงพ่อเอริกตายไอ้เมาริกตายแล้ว
มาลิกตายแล้ว
เมาริกตายแล้วมึงพูดไม่ได้เลยนะเมาริก
ถ่ายไม่เจออะไรเลย
มาลิกตายแล้ว
มาริ มาริ
เมาริกตายแล้ว
จ่ายทางขวาหน่อยครับ
เออหลวงพ่อครับเออศพเมาริกอยู่ห้องด้านนี้ครับ
ไก่ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
ไหนวะ
โอ้
น้ำลายฟูมปากเลย
ได้รูปเราเลยครับ
โอ้ย
มาลิก เออตายไปแล้ว โอเคเออดังนั้นเราต้องล้างแค้นอีผี
อีซันดรามาตินครับ
เปรตนี่ที่มันหักคอมาวลิกโอเคครับ
หลวงพ่อ ผมแค้นมันเยอะหลวงพ่อมันมาอีกแล้ว
มา
ถอยกันเราจะไงแซนด้ามาติน
แซนดรามาติน
I call you แซนด้ามาติน
แซนดรามันเดินมาแล้วหลวงพ่อได้โปรดใช้มนต์มนต์
ไม่เห็นแซนด้า
มนต์มาหลวงพ่อมนต์มาหลวงพ่อเร็วเร็วมนต์มาหลวงพ่อมนต์อยู่ไหน
กันดรา
หลวงพ่อตายแล้ว
ว้าว
เมยหลวงพ่อตายแล้ว
พวกเราตายทีละคนสองคน
กูกูไปละเจอกัน
มันออกไปแล้ว
กูออกกูไปขับรถละเจอกัน
เราไม่มีเครื่องมือ
หลวงพ่อตายแล้วกูจะอยู่ทำเชี่ยอะไรนะเจอกัน
เอ้าเอ็งไปไหนอะ
มันเฮี้ยนเกินเราอยู่ไม่ได้แล้วไปละเจอกัน
ออกมาแล้ว กัดลิ้นตายไปเลยว่ะ เอาเราควรจะเตรียมของให้ดีก่อนเริ่ม
พวกมึงทิ้งให้กูเป็นผีตายโหงในนั้นเลย
โอ้โห
โอ้ยแต่ว่าเราเราถ่ายรูปได้นะดูสิเราได้ตังค์